ท่านผู้ชมคะ พรุ่งนี้ ห้า ธันวาคม วันดินโลกค่ะ กระทรวงมหาดไทยจัดกิจกรรมงานวันดินโลกทั่วประเทศ สานต่องานตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา คุณสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ให้กำลังใจ และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงสิ่งที่กำลังทำในแปลง CLM ของคุณวราวุฒิวงศ์มั่น ที่บ้านพรานบุญ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมทั้งร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคีลงแขกเกี่ยวข้าว ปลูกต้นไม้ ซึ่งได้รับเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วัชโรภาส ผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรม สมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดป่าดงใหญ่วังอ้อ ที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทย ร่วมลงพื้นที่ และคณะผู้บริหารจังหวัด รวมถึงภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
น่าดีใจที่เห็นพี่น้องประชาชนนะครับได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและก็ทฤษฎีใหม่มาประยุกต์สู่โคกหนองนาหรือที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้ข้อสรุปว่าคืออาริยเกษตรที่อุบลราชธานีโชคดีเรามีท่านเจ้าคุณสุขุมกับท่านเจ้าคุณเสียดายแด่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้เนี่ยมายาวนานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านช่วยสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายในปีนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยถือเอาเดือนมหามงคลนะครับประกาศจุดยืนที่พวกเราทุกคนจะช่วยกันขับเคลื่อนให้แผ่นดินไทยเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์
อืม
โดยการน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องห่มดินเรื่องเลี้ยงดินเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่ให้อุดมสมบูรณ์ด้วยการปรับปรุงพื้นที่ให้มีน้ำทำมาหากินโดยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเป็นของขวัญให้กับแผ่นดินวันที่ห้าธันวาซึ่งนานาชาติหรือ
ค่ะ
ยู เอ็น เขายกย่องให้เป็นวันดินโลกเพื่อถวายพระเกียรติยศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยทรงทุ่มเทในการที่จะให้คนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยได้อยู่บนผืนแผ่นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ฟื้นฟูคุณภาพดินสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ พี่วราวุธนะคะ เขาเข้าโครงการโคกหนองนานะคะ แล้วก็ที่นี่ค่ะ เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะคะ เรียนรู้อะไรบ้างและได้อะไรจากโคกหนองนาบ้าง
ได้ความรู้นะครับ แล้วก็ได้ความมั่นคงทางอาหาร เป็นคลังอาหารนะครับ จากการที่ขุดโคกหนองนามาปีเศษๆนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะแก้ปัญหาน้ำแล้งได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันมีสระอยู่ เก้า ลูกนะครับ เก็บน้ำได้
อืม
มากกว่า ห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรนะครับ ถือว่าอุดมสมบูรณ์
ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย มีอะไรให้เรียนรู้บ้างคะ
ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ระดับตำบล เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรที่ผ่านมามีผู้มาใช้ศูนย์เรียนรู้นี้ประมาณ ห้าร้อย กว่าคน
พระอาจารย์คะ คนไทยได้อะไรจากโคกหนองนาบ้างคะ
เรื่องของสุขภาพ ผลผลิตที่เกิดขึ้นจากโคกหนองนาเนี่ยไม่มีสารเคมี ไม่มียาฆ่าหญ้า ไม่มียาฆ่าแมลง เรียกว่าอาหารเนี่ยปลอดภัย ต่อมาก็เป็นเรื่องของจิตใจ คนเนี่ยได้มีคุณธรรม มีการช่วยเหลือเกื้อกูล มีการแบ่งปัน ชุมชนเนี่ยก็จะเกิดความพอเพียงขึ้น เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง มันก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตทางธรรมชาติ ป่าห้าระดับสูงกลางเตี้ยเลี่ยดิน มันก็คือความมั่นคงทางยาทางอาหาร เพราะนั้นวิกฤตโลกวิกฤตอาหารถึงจะเกิดขึ้นแต่โคกหนองนาก็ยังจะยืนหยัดอยู่ได้
และนี่เป็นตัวอย่างดีๆ ที่พามาชมกันค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ